อะไรเอ่ยที่เคยอยู่ในร่างกายของเรามามะแปรตึ้ง
เป่าแยงชุบ เฮ้อ เฮ้อ
ยายแปรค่ะ
จิ๊บปักผมค่ะ
ไม่มีจ้ะ
โบติดผม
ไม่มีจ้ะ
ว่าไม่จิ๊บยังสิไม่โบอีกอยู่ติแว่นตาค่ะ
มีค่ะสาม
ว้ายต่ำต่ำต่ำหนึ่งสองสามใส่ดูเนาะ
แว่นตาเหรอ นาฬิกาค่ะ
มีค่ะ
มง
สาม
โอ้สาม หนึ่งสองสามจ้าตึง
แหวนค่ะ
มีค่ะหนึ่ง
โอ้ย
หนึ่ง
แหวนหนึ่ง
สร้อยทองค่ะ
แม่แล้วเราก็ไปซื้อ
<laughs> สร้อยทองสร้อยค่ะสร้อยใส่สร้อย
มีค่ะหนึ่ง
เอ้ย
ไม่หรอกคนมีสอย
มัน
ตึง
ยกทรงค่ะ
ไม่มีจ้ะ
อย่าว่าเอาไป
กางเกงในจ้ะ
นั่น
ว้า เท่าไหร่จ้ะ
สอง
แม่มึงดิ
หนึ่งสอง
ก็เคยอยู่ในร่างกายเราเนาะ
ก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่ว่ายกทรงกับกางเกงในมันคือบ่มีน้ำกัน
ตึง
สองค่ะ
ผ้าอนามัยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ป่านไม่บ่มีแล้วแม่นบ่เอาเสื้อแขนสั้นก็ได้จ้า
ไม่มีจ้ะ
หมวกค่ะ
มีค่ะ
หมวกนี้
สอง
หนึ่งสอง
หมวกแล้วเหรอ
หมวกไปแล้ว
ตุ้มหูค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ตุ้มหูไม่มี
รองเท้าค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ถุงเท้าล่ะคะ
มีจ้ะ
โอ้
สี่
ว้าสี่เลยเหรอ
แม่งท้องเรียน
นี่นะ หนึ่งสองสามสี
จะไป่
ตึง
ถุงเท้า
นี่อย่างอีกวะ
ถุงเท้าแล้วอเล็กดัดแขวค่ะ
เหล็กดัดฟันไม่มีจ้ะ
เหล็กดัดฟันไม่มี
คอยเห็นของผู้จัดการขอยก็ว่าไปตัว
แพมเพิร์ดค่ะ
เฮ้ย
เอาข่อยก็ไอ้รู้เหี่ยวแต่พอใส่แพมเพิร์ดไว้แหม
ไม่มีค่ะ
น่าจะมี
ก็ถือว่าได้เนาะ
จ้าน่าจะมี
ยางรัดผมค่ะ
ไม่มีจ้ะ
ยางรัดผมไม่มีเหรอ สายแขนค่ะสายแขน
เนี่ยคือสายแขนสายสิญ
ไฟสิ
โอ้ฝ่ายผูกแขนฝ่ายผูกแขนได้บ่ค่ะ
ไฟผูกแขนไหมคะ
สายผูกแขนไม่มีจ้ะ
บ่มี
โอ้ยจะมาอยากผูกดูเนาะ
สายแขนพะนะ
นั่นคอยลืมซ้ำ ผ้าพันคอค่ะ
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอมีหรือเปล่าไม่มีจ้า
หมวกด้วยค่ะ
เอาไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
ดี
แนวหนีบขนกีตาแล่ค่ะ
เอามาไว้ในร่างกายยางถือยาง
มวยหาถือย่างเราเห็นไม่ไงอ่อนอยู่สิหาหมูให้หลอนให้
เนี่ย
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวเด้อคืดก่อนมันมีหยังบ้างกางเกงจ้ากางเกง
ไม่มีจ้ะ
ปลาตัวบ่ใส่สู
อีหยังอีกละบานนี่
ลองหาดูจ้า
มันมีหยังแน่ล่ะเรียนน้องเราก็เอาไปแล้วแว่นตาก็เอาไปแล้ว
มัน
อะไรที่เคยอยู่ในร่างกายเราบ้างคะ
อันใดคืออยู่นี่
แว่นตากับ
เกิดเบิ่งก่อนเด้อ
จ้ะ
คอนแทคเลนส์มีไหมคะ
มีค่ะ
ว้ายนั่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่
โอ้
โอ้
เข้าแล้วนะ
ค่ะ
โอ้
อีหยังอีกบาท
อีหยังวะ ฉันคือคิดบ่ทันได้ล่ะ มันเบิดละไป
เฮ้อ
เหลือหลายบ่เธอ
อ่ะลองหาดูจ้ะ
เฮ้อ
คิดก่อนเด้อ
มันยังอยู่นี่
เอ้า
อะไรคะ
กระเป๋าค่ะกระเป๋า
โอ้ไม่มีค่ะไม่มีน่า
พายบ่อยนะคะ
มันมีอย่างอีกไอ้เข็มขัดค่ะ
จะมี มีค่ะ
โอ้เข็มขัดมี
โอ้ย ไปคือบ่ได้สามตั้ม
เข็มขัดมี
เข็มขัดมี
ยางมัดผมค่ะ
คอยไปแล้ว
ดี
ไปดูแล้วจ้ะ
ยายจะหัดดูไหลหัดจนหัวลุกหัวหลวนมาแล้วเดี๋ยวนี้ หวีค่ะหวีหัวข้างไปตั้งหัว
ไม่มีจ้ะ ไม่มีจ้ะ
มีหวีกับบ่มี
เอาใส่หวีมัน
เอาอย่างละบัดเนี่ย
เอาไปเดี๋ยว
อันนั้นกับบ่มี เดี๋ยว
มันมีอย่างอีกคะ ยกส่งกลับไปแล้ว
ผ้าฮีหน้าค่ะผ้าห่อหน้าค่ะบังแดด
ไม่มีค่ะไม่มี
ลิปสติกค่ะ
ไม่มีค่ะ
ลิปสติกบ่มีสอเขียนคิ้วด้วยจ้า
ว่าแล้วมันถึงมาน้ำกัน
ไม่มี
จะมาท่าตามันได้มันเหลียวสัก นี่ยังอีกเนาะบานนี่ตุ้มโหไปแล้วตาไปแล้วนี่ยังอีกเรียนคอยเปิดเบิ่งดู มันเบิดแล้วเด้อยังนี่ยังค้าบาทนี่เดียว
มันมีอยู่เด็กค่อยว่า
มันมีอยู่หาเบิ้ง
ขี้หู
โอ้
ขี้หลีเด้
เขาบ่ได้ว่าอันนั้นเขาว่าสิเฮานุ่งอยู่แล่นไปหาเห็นขี้หูพุ่น
ที่
อันนั้นร่างกายเราสร้างขึ้นมาจ้ะเราไม่ได้ไปเอามา
อ๋อ
ถุงยางอนามัย
ไม่มีค่ะ
ตรงยางอนามัยก็บ่มี
ก็เคยอยู่ในร่างกายเราก็ได้หมดจ้ะลองหาดู
เคยอยู่ในเดี๋ยวเด้อ
เคยอยู่ในร่างกาย
มันมีอย่างแน่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
เขาไปใส่มาใส่
เขาไปใส่แน่
เขาไปใส่แน่
เขาได้ใส่อีหยังแน่
เขาไปเอาอีหยังมาใส่ร่างกายเขาแน่
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว เขาไปเอาอีหยังมาใส่ร่างกายเขาแน่ส้มขาหักเขาเกาเล็กใส่แล้ว
เดี๋ยวจะเฝ้าน้ำหอม
ไม่มีค่ะ
คุณจะ สิตอบกับมันตอบ แล้วบอกว่าอย่าเฝ้ามา
ตอบมาเลยค่ะเพราะว่ามัน
แป้งค่ะ
ไม่มีค่ะ ใครคิดออกให้ตอบเลยนะเพราะว่า
ค่ะ
ครีมบำรุงผิว
มันจะสุดท้าย
ครีมทาผิว
ไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะ
ฟังก่อนเนี่ย
เอาเลยอะไรจ้ะ
ครีมบำรุงผิวครีมกันแดด
จ้ะ ไม่มีจ้ะ
แม่มันไปใส่อีกบันตั้มตั้มตั้มตะลำตั้ม
ครีมทาหน้าขาวจ้า
ยังมาแล้วอีกทีเดียวนี่
ไม่มีจ้ะ
มันจะได้ครีมทาหน้าขาวอีกอยู่
ครีมไม่มีครีมไม่มี
ครีมบ่มี
เหรอ
เป็นหยังเนาะบานนี่เป็นแป้งเป็นลิปก็บ่มี เป็นอันนี้ก็บ่มี ซุ่มเขาสูบบุหรี่มีบ่คะ
ไม่มีจ้ะ
มันคือสูบอยู่คันซุ่มนั่น
เดี๋ยวจะใบ้ให้นะใครตอบได้ก็คือตอบได้นะคะใครตอบได้ตอบเลยนะคะไม่ต้องสลับกันนะ
ค่ะ
โอเคไหมคะใครคิดออกก่อนก็ตอบเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
มันจะอยู่ในร่างกายเรา ยิ้มค่ะ ยิ้มสวย
รักยิ้ม
รักยิ้ม รักยิ้ม รักยิ้มเขาสั่งขึ้นเอง
ที่
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะยิ้มค่ะ
ยิ้มสวย
ค่ะ อย่าเล่นยิ้มสิคะอ่ะตอบค่ะ
ฟันเหรอโอ้ยิ้มเลย
โมแมน
อะไรล่ะคะ
อย่างเธอ
ยิ้มสวย
ค่ะ
อันศัลยกรรมมันไหมค่ะ
อะไร
อันซิลิโคนไหมคะ
ซิลิโคนไม่ใช่ค่ะ อีกอันนึง
ซิลิโคนไม่ใช่
เอาของเขามาใส่ของเราเหมือนกัน
เอาซิลิโคนไม่ใช่เลี่ยนคิดทำแม่หักหัวคนเลยเอาทำแม่ซิลิโคนไม่ใช่เอาของเขามาใส่ของเรา
ค่ะยายเลี่ยน
จ้า
ลองยิ้มสิคะ ยิ้มสวยๆ สวย
ฟันปลอมฟันปลอม
ฟันปลอม แม่นแล้วบอกให้ต้องเรียนยิ้มให้คอยเบิ่ง
จ้า
บอกให้ต้องเรียนยิ้มให้คอยเบิ่ง
สาม
มันบ่มี
ยิ้มให้เธอได้บ่ยิ้มได้
บ่
ไปค่ะเราไปรอกัน
บอกให้ต้องเรียนยิ้มให้คอยเบิ่งบ่มีฟันปลอมจักเล่ม
เกี่ยวว่ามี
ยายเลี่ยนบอกว่าฟันแต่ว่ามันไม่ใช่ฟันปลอมเนาะมันเป็นฟันของเรามันก็ไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
โอเคนะ
ฟันปลอมไปเรียน แต่เราแล้ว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 แต่เราแล้ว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 ผ่านมา
500อีกแล้วได้500ก็ดีแล้วเด้อจ้าเธอจ๋าอ่ะเธออ่ะมุนมุนมุน
ไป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 
พันพันพัน
ต้องเรียนก็ได้500แล้วแบ่งพันมาหาแม่จักบาทดูมาตายแต่50 บาทเนี่ย
1,050
เอา1,050
ไป
เร็ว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 พันมาพันมา เอามาเรียนคุบแม่คุบคุบ